ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักนะครับ อาจารย์ภู่ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับ ซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับ วันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับ ให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับ นอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ ยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดี มหาจักรมหาอุดราชาโชค เพื่อเสริมดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster นะครับ เพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ
สวัสดีครับ คนเกิดลัคนาราศีสิงห์นะครับ ประจำช่วงเดือนมีนาคมนะครับ คนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะครับ ดาวประจำตัวของคุณนั้นคือดาวพระอาทิตย์นะครับ ซึ่งในจังหวะตอนนี้เนี่ย ดาวประจำตัวของคุณนั้นมีเหตุความวุ่นวายค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ด้วยเหตุที่ว่าหนึ่งดาวประจำตัวของคุณนั้นนะฮะในช่วงต้นเดือนเนี่ยอยู่ในเรือนคู่ศัตรูนะครับ มันก็มีเรื่องให้หยุมหยิมจุกจิกกวนใจนะครับ กับผู้คนรอบข้างได้ค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้ครับ แนะนำเลยนะฮะอย่าไปวุ่นวายนะครับ เรื่องของชาวบ้านชาวช่องนะครับ เพราะว่าการที่คุณนั้นไปวุ่นวายกับเรื่องของชาวบ้านชาวช่องนะครับ จะสร้างความปวดเสียเวียนเกล้าปวดหัวปวดกระบาลให้กับตัวของตัวคุณเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องฝากไว้และเตือนความจำว่าอย่าไปวุ่นวายและจะเป็นมุมที่ดีนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าคุณนั้นไปวุ่นวายปุ๊บนะปัญหาเนี่ยนะยุ้มยิ้มจุกจิกนะครับ มีเรื่องมีราวนะฮะไม่เว้นแต่ละวันนะครับ ตรงจุดนี้นี่คือสิ่งที่ต้องฝากไว้นะครับ แต่คราวนี้ครับถ้าเราโฟกัสครับไปในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะครับ ดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับการงานของคนที่เกิดราศีนี้นะครับ ภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกกรรมะมรณะ นะฮะในช่วงต้นเดือนนะครับกรรมะแปลว่าการงานครับมรณะแปลว่าหนึ่งนะอาจจะแปลว่าจบจากงานเก่าเริ่มต้นงานใหม่ บางอย่างไปไม่ได้นะฮะก็ต้องทิ้งมันไปเพื่อเริ่มต้นสิ่งที่มีอยู่หรือสิ่งใหม่ๆจะเป็นมุมที่ดีที่สุดนะครับ หรือสองอาจจะแปลว่ากรรมะมรณะเนี่ยคุณอาจจะไปจ๊ะเอ๋นะกับเพื่อนร่วมงานเก่านะครับ การงานเก่าๆกลับมาชักชวนคุณให้กลับไปทำงานด้วยก็ได้ มันก็แปลได้หลายอย่างนะครับ ตรงจุดนี้ แต่ถามว่าจุดตรงจุดนี้เนี่ยคำว่ามรณะชื่อมันอาจจะฟังไม่ดีนะ แต่ว่ามันมีมุมของภาษาหมอดูเขาเรียกว่าดาวการงานเป็นมรณะ แต่มีตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับ บางอย่างปล่อยไปแล้วทำให้ตัวเองนั้นเจริญก้าวหน้านะครับ หรืออีกมุมนึงเนี่ยนะกลับไปสานต่อในเรื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆงานเก่าๆที่มันถูกพับไว้นะครับโปรเจกต์เก่าๆที่ถูกพับไว้ สุดท้ายในสุดโปรเจกต์นั้นเนี่ยจะสร้างมูลค่าเพิ่มจะสร้างความมั่นคงให้กับเจ้าดวงชะตาชีวิตในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานอย่างแน่นอนครับ อาจารย์ขอการันตี ส่วนเรื่องของการเงินนะครับ ในภาพรวมแล้วนะครับ คุณต้องระวังไว้นิดหน่อยนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองนะฮะ เพราะว่าในช่วงนี้นะฮะ ดาวการเงินของคุณนะครับ ยังโคจรนะฮะ อยู่ในเรือนคู่ศัตรูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นเดือน ช่วงกลางเดือนปลายเดือนนะครับ ดาวการเงินเนี่ยนะฮะ มีเกณฑ์ของการเสียเงินโดยใช้เหตุนะครับ โดยเฉพาะครับ ใครที่นะฮะ อายุมากพอสมควร ก็ต้องดูแลนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายครับ เกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ คุณมีเหตุของการเสียเงินเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายในช่วงเดือนมีนาคมตลอดทั้งเดือนนะครับ หรืออีกแปลว่าอีกมุมนึงเนี่ย มีเหตุของการเสียเงินกับการแก้ไขปัญหานะ มีบ้านซ่อมบ้าน มีรถซ่อมรถนะครับนะ ดูแลนะ ผู้ป่วยเยอะนะครับ หรือว่าช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการใส่ซองกับงานนะนะ งาน ศพอย่างนี้นะ หรืองานช่วยเหลือเกื้อกูลผู้คนเนี่ยนะ ทางแก้ที่ดีก็คือในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ อาจารย์แนะนำว่า เป็นจังหวะของการอะไรบริจาคนะฮะนะ ให้ทานนะครับทำบุญลงศพได้ก็จะเป็นการดีเป็นการแก้ดวงชะตาชีวิตที่เหมาะสมเหมาะเหม็งกับดวงของคุณในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนเรื่องของนะฮะ ความ รักนะครับ ดาวตัวแทนเรื่องของความรักของคุณนะครับ ในช่วงนี้เป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตา เพราะว่าคุณจะมีดาวบาปพระเคราะห์นะครับ ย้ายราศีนะครับ มา ทำมุมต่อดวงของคุณเนี่ย ตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งมีนาคมปุ๊บเนี่ยนะครับ ใครที่นะชีวิตคู่นั้นกำลังระหองระแหงนะครับ มีเหตุที่จะทะเลาะจุกจิก หรือมีมุมของการห่างเหินกันนะครับ หรือแยกทางกันได้ นี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้ให้ดีๆนะครับ ส่วนใครก็ตามทีนะครับผมที่โสดอยู่ อาจารย์ก็แนะนำว่าในช่วงเดือนมีนาคมครับ เป็นจังหวะยังไม่เหมาะที่จะไปเริ่มต้นกับใคร เพราะมีสิทธิ์ที่จะผิดหวังนะ อาภัพอับเฉาเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักได้ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ นี่คือเป็นส่วนประกอบนะ ส่วนหนึ่งของการทำนายดวงนะครับ ผมตามนี้นะ เอาละฮะ แต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะครับ อยากนัดหมายนะ ฟังดูดวงของตัวเองเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ ไลน์ แอส ไซ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ